รหัส 108115 ค่ะ เป็นเสื้อแบบอันนี้เป็นคอวีเหมือนกันทำให้ใครที่รู้สึกกังวลรูปหน้าหรือช่วงคอตันอย่างเงี้ยตัวนี้ไม่ตัน
ค่ะ
เนาะแล้วก็มี 3 ไซส์ 38 40 แล้วก็ 42 นะคะ สีขาวแล้วก็สีดำก็เป็นผ้าซาร่าเหมือนกันโพลีเอสเตอร์กับ cotton เนาะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ 2,590 บาทค่ะ จุดเด่นเลยค่ะพี่กิฟต์สำหรับเสื้อตัวนี้ของโรส
ตัวนี้ก็จะเน้นเป็นเสื้อสีพื้นนะคะตัดต่อลายดอกไม้ที่แขน
ค่ะ
คือลายตัวลายอันนี้ค่ะมันจะดูเห็นแล้วว่าแน่นกว่าลายแรกเมื่อกี้นี้
ค่ะของตัวช็อปสตาร์
ใช่เราก็เลยถ้าทำลายทั้งตัวเลยเนี่ยก็จะลายเกินไป ก็จะเบรกด้วยตัวผ้าที่เป็นสีพื้น
ค่ะ อ๋อก็ดูลงตัวนะคะ
ใช่ค่ะ
เนาะดูแบบกำลังดีก็คือตรงช่วงตัวก็เน้นพื้นไปแหละ
ค่ะ
แล้วเราก็ไปเล่นลายตรงแขนเอา
ตัวนี้จะเป็นแขนยาว
ค่ะ อ๋อถึงแขนถึงข้อมือเลย
ใช่ถึงข้อมือค่ะ
ค่ะ
ตัวแขนก็จะบานนิดนึง
เนี่ยเบลชอบ
ตัวเสื้อก็จะเป็นทรง A เหมือนกัน
ค่ะ ก
ก็จะชายจะบานนิดหนึ่ง
็ เนาะเขาก็ฮิตกันนะคะเสื้อที่แบบแขนบาน
ค่ะ
ตัวช่วงตัวบานมันไม่ได้ดูอึดอัดจนเกินไปอ่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เหมาะสำหรับรุ่นคุณแม่รุ่นคนวัยทำงานแบบนี้เนาะคุมสะโพก
ค่ะ ใช่ความยาวก็จะคุมสะโพกเหมือนกัน
ค่ะ เห็นไหมคุณผู้ชมตัวนี้เก๋นะแล้วก็ตรงแขนเป็นพิมพ์ไหมคะตัวเนี้ย
ตรงแขนก็เป็นพิมพ์ลายเหมือนกันค่ะ
อ๋อพิมพ์เป็นพิมพ์เนาะ
ตัวนี้จะเป็นลายดอกซากุระ
นี่ไง ไปลุ้นไปเที่ยวญี่ปุ่น
ใช่ใส่ตัวนี้ไปได้เลย
ถ้าได้ไปใส่ตรงนี้ไปดู <laughs> ไปดูซากุระนะคะอ๋อ ถ้าเป็นพื้นขาวอย่างที่นางแบบเราใส่มาลายจะเทาเนอะ
<laughs> ค่ะ
เทาเทาขาวขาว
จริงๆเป็นลายเดียวกัน ทั้งสองตัว
ค่ะ อันนี้ผ้าพอเราสัมผัสก็เหมือนตัวช็อปสตาร์เนาะ
ใช่เป็นผ้าเดียวกันค่ะ
ผ้าเหมือนกันแต่ทีนี้ด้วยความที่เป็นสีพื้นอะแล้วก็จะเห็นว่าเขาไม่ได้แบบดูเงามากเหมือนตัวแรก
ค่ะ
แต่เขาก็มีความเงางามของเขาอยู่
เงาค่ะ
ทิ้งน้ำหนัก
เหมือนกัน
ไม่เบาไม่ได้ปลิวง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เป็นคอวีด้วยเอาอีกแล้วทีมงานตั้งป้ายขึ้นมาคุณผู้ชมบอกว่าไซส์40เนี่ย เหลือน้อยอีกแล้ว
ค่ะ
นะคะสีขาวเนี่ยที่นางแบบใส่มานะคะไซส์40เนี่ยรอบอก40เหลือ6ตัวค่ะแล้วก็สีนี้สีดำเหลือไม่ถึง10ตัวเหลือ9ตัว
ค่ะ
รีบนิดนึงถ้าคุณผู้ชมแบบอยากจะได้เขาเลยแล้วใส่ไปเที่ยวในช่วงเวลานี้นะคะ
ค่ะ
แอบเห็นเนี่ยตรงเนี้ยด้านในก็เป็นลายของเขา
ใช่ค่ะเพื่อความสวยงาม
นี่ ค่ะแล้วก็เก็บขอบ
เหมือนกัน
เรียบร้อยไม่ ลุยง่ายนะคะ
ค่ะ
ดอกซากุระด้วยน่ารัก
<laughs>
ดูดีอ่ะแล้วผ้าแบบดูหรูมากเลย
ค่ะ
อันนี้ก็ไม่ใช่พื้นเรียบนะคะ คุณผู้ชมสมมติถ้าจินตนาการพื้นเรียบก็คือเป็นผ้าเงาเงาแล้วเรียบ เป็นเนียนๆแต่ตัวเนี้ยเขาจะเป็นลวดลายเหมือนลาย ทอ
ใช่เป็นลายทอของลายตัวเส้นไหมอะค่ะ
ค่ะ เหมือนแบบเป็นหยัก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 นะคะมันดูหรูนะดูว่า
ค่ะ
เนื้อผ้าแล้วแบบดูมี texture ดูอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันจะทำให้ผ้ามีน้ำหนักมากขึ้นไม่แบนเกินไป
ค่ะ อ๋อ แล้วก็เหมือนเดิมใส่แล้วไม่ได้รีบติดตัว
ใช่
ค่ะ กำลังดีนะคะตัวนี้นี่เห็นความเงา แล้วทิ้งน้ำหนัก ใส่ลงไปแล้วแบบ หรูตัวนี้ก็หรูหมดเลย
ค่ะ ตรงนี้เราจะมีการเก็บทรงตรงนี้ให้นิดหนึ่งตรงหน้าช่วงหน้าอกนะคะให้ใส่แล้วเป็นทรงมากขึ้น
ค่ะอ๋อ ไม่ได้บานไปเลย
ใช่ไม่ได้บานไปเลย
ค่ะก็ยังมีสวดทรงเหมือนเราใส่เสื้อสองตัวจะเหมือนพอเราเห็นตรงนี้
ค่ะ คล้ายๆเหมือนช่วงเกาหลีกำลังฮิต
ถูกที่มันจะเป็นเอี๊ยมกระโปรงยาวอ่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ
เท่เอาล่ะรุ่นคุณแม่ก็ใส่ได้แล้วนะคะเสื้อสไตล์นี้แล้วดูน่ารักอะโชว์ด้านหลังด้านหลังก็เหมือนกัน
<laughs> ค่ะ
ก็จะเป็นลายตรงแขน หรูหราดีค่ะ ไม่แพงตัวเนี้ย คือถ้าเข้าห้างก็ 4,000 อ่ะ
ค่ะ <laughs>
4,000 5,000 เพราะว่าเนื้อผ้าดีมากอยากให้คุณผู้ชมได้ลองสัมผัสแล้วก็ตัวนี้ก็ไม่ต้องซับไม่มีซับใน
ไม่มีซับในค่ะ
เพราะเนื้อผ้าเขาแบบมีความหนาอยู่แล้วไม่ได้บางมากยืดนิดๆอ่ะ
ค่ะ ยืดนิดๆใช่ค่ะ
ไม่ได้ตึงไปเลยยืดหยุ่น อ่ะสีขาว ให้ดูสีขาว นี่คุณผู้ชมแต่แขนก็เหมือนกันเนาะ
เหมือนกันค่ะ
ตอนแรกเบลดูนึกว่าตัวสีดำแขนจะเข้มกว่าแต่ปรากฏว่าพอมาดูอ๋อเขาโทนเดียวกันคุณผู้ชมนะคะ
เหมือนกันค่ะ
คิดไปเอง
<laughs> คิดไปเองไปอยู่กับสีดำเลยดูเหมือนจะมืดนิดนึง
เหมือนเข้มกว่าแต่จริงๆลายเหมือนกันนะคะหลายท่านที่ตัดสินใจซื้อไปก็ซื้อสองสีไปเหมือนกัน
ใช่